แม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะ เป็นอุปสรรค แต่การออกแบบการทำงานที่เรามุ่งหวังที่อยากจะเห็น ก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งท่านรัฐมนตรี ได้กำชับและตระหนักและเห็นความสำคัญเรื่องนี้ ขณะนี้เราได้สื่อสาร ไปยังท่านผู้ผู้บริหารและท่านผอเขตไปว่า ในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขตพื้นที่ ให้ดำเนินการจัดทำแผนที่ นะครับของแต่ละจังหวัด ขณะนี้นะครับก็ขอสื่อสารไปว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้แต่ละเขตพื้นที่ ได้ตรวจสอบ ในแผนที่ของตนเองในแต่ละเขตว่าการที่เรากำหนดโรงเรียนดีคุณภาพของชุมชน นั้นเนี่ยท่านได้กำหนดครอบคลุมพื้นที่ ของเขตของท่าน ทั้งหมดแล้วหรือยัง การออกแบบคราวนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับเขตประถมศึกษา เราต้องการมีโรงเรียน ดีของชุมชนเนี่ย ครอบคลุมรองรับนะครับในอนาคตว่าในเขตของท่านน่ะ ควรจะมีโรงเรียนจริงๆเนี่ยอยู่กี่โรงเรียน ในยี่สิบปีข้างหน้า อย่าคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้นะคิดว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้า โรงเรียนควรจะมีโรงเรียนดีของชุมชนเนี่ยอยู่กี่โรงเรียน แล้วในแต่ละโรงเรียนเนี่ยจะรองรับ โรงเรียนที่จะมา ร่วมใช้ทรัพยากรเนี่ยอยู่จำนวนกี่โรงเรียน นะ แล้วท่านจะต้องมีโรงเรียนจำเป็นต้อง stand alone ด้วยสภาพภูมิศาสตร์นะครับโดยข้อจำกัดเนี่ยทั้งหมดอยู่กี่โรง อันนี้คือสิ่งแรกที่โรงเรียนประถมศึกษาจะต้องหรือเขตพื้นที่ประถมจะต้องกำหนด และในขณะเดียวกันท่านต้องเชื่อมกับเขตมัธยม เมื่อท่านกำหนดว่ายี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีโรงเรียนดีของชุมชน สมมติว่าโรงเรียนก เขตกมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ในยี่สิบปีข้างหน้าอาจจะเหลืออยู่แค่ห้าสิบโรง ในห้าสิบโรงเนี้ยถ้าจบโรงเรียนประถมศึกษา แล้วท่านมีโรงเรียนมัธยมรองรับห้าสิบโรงนี้ อยู่ตรงไหน ครอบคลุม หรือยัง นะครับที่จะให้นักเรียนอยู่ในช่วงประมาณสักห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ในโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองนั้นท่านก็ต้องเชื่อมกับเขตมัธยม ที่จะต้องมา ยกระดับโรงเรียนมัธยมโรงใดโรงหนึ่ง ที่อยู่ในพื้นที่ที่จะให้ครอบคลุมในในโซนนั้นๆนะครับ จากตรงนั้นแล้วเนี่ยท่านต้องคำนึงถึงอาชีวศึกษาด้วย ว่า ถ้าเมื่อเรียนประถมดีของชุมชนแล้ว มาเข้าโรงเรียนดีมัธยมสี่มุมเมืองแล้ว แล้วจบตรงนี้แล้วนี่เขาจะไปเรียนอาชีวะหรือ เทคนิคตรงไหนที่ใกล้ที่สุด ที่จะครอบคลุมได้ดีที่สุด มันก็ต้องจัดให้เชื่อมโยงกันไปตลอดแนว ซึ่งขณะนี้นะครับทางสปท.ได้มอบให้เขตหนึ่ง ทุกจังหวัด เป็นคนกลางในการเชื่อมแผนที่ ในการวางกรอบ แผนที่ในการกำหนดพล็อตจุดโรงเรียนดี ของชุมชน โรงเรียนดีสี่มุมเมืองแล้วไปเชื่อมต่อกับโรงเรียนอาชีวศึกษา แล้วให้เขตหนึ่งเนี่ยเอาภาพมาต่อเป็นแผนที่ของจังหวัด ของแต่ละจังหวัด ซึ่งขณะนี้ได้ตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีความสมบูรณ์อยู่ประมาณสัก ห้าสิบ จังหวัดนะครับ อีกส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่มีความไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นผมอยากเน้นย้ำให้ท่านผอ.เขตหนึ่ง นะครับช่วยเป็นตัวกลาง ในการเชื่อมแผนที่ และเชื่อมกระบวนการดำเนินการ อันนี้อันที่หนึ่งเมื่อท่านได้แผนที่เสร็จแล้วอันที่สอง อยากให้ท่านกรุณาได้ กำหนดกรอบวงเงินงบประมาณ ในการที่จะพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนแปลง โรงเรียนดีของชุมชนแต่ละแห่งนั้น จะใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ นะครับโรงเรียนดีสี่มุมเมืองใช้งบประมาณเท่าไหร่ รวมแล้วนะครับทั้งจังหวัดเนี่ยมีทั้งหมดกี่จุดแต่ละจุดเท่าไหร่รวมแล้วเป็นวงเงินเท่าไหร่ เพื่อที่ท่านจะได้นำเข้ากสจ.ซึ่งวันที่แปดที่จะถึงนี้นะครับท่านรัฐมนตรีจะสรุป ในภาพของ งานรอบที่หนึ่ง แล้ววันที่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ จะได้เชิญศึกษาธิการจังหวัดนะครับ และก็ ผู้บริหารระดับสูงของสปท.เข้ารับนโยบายจากท่านรัฐมนตรี จากนั้นจะมีเฟสที่สาม จะมอบแผนที่กับจุดที่แต่ละเขตทำเนี่ยกลับลงไปจังหวัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบ นะครับ แล้วยืนยันว่าสิ่งที่แต่ละเขต แต่ละจังหวัดทำมานั้นมีความสมบูรณ์พร้อม แล้วจึงจะนำเรื่องนี้เข้าเสนอในภาพรวมเข้าครม.ให้ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ก็อยากจะฝากเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ท่าน ผู้บริหาร จะต้องให้ความสำคัญและก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะผมคิดว่าถ้าหากเราสามารถทำโรงเรียนดีของชุมชนได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเราสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพรองรับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในบริเวณที่จะใช้ทรัพยากรในการเรียนการสอนร่วมกันให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในอนาคต